สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับผมแบงค์กระบะขนส่งนะครับ วันนี้ก็เป็นวันรับรถของคุณเนคิน วันนี้เป็นรถอีซูซุแสงฟ้าครับ ก็เป็นการมาตรวจสภาพรถแล้วก็เซ็นสัญญางาน ถ้าพร้อมแล้วตามไปดูกันเลยครับ ไป เยอะเลยนะครับเอกสาร เดี๋ยวเซ็นไปก่อนเลยก็ได้ครับ แล้วเดี๋ยวผมอธิบายตามหลังให้อีกที
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็มาพร้อมกันดีๆ แล้วกับรถตู้เย็นนะคะ รถร่วมงานก็คือโครงการ 60 คันของเรากับบริษัท Next Transport ของเรา
ครับ
รู้สึกว่าจะหลายคันแล้วเนี่ย
นั่นเอง
ใช่
หลาย
เดือนนี้หลายรอบแล้วใช่ไหม
หลายคันสวัสดีหลายคันเราเข้ากัน
เดือนนี้เรารู้สึกว่าจะมาสวัสดีกันสี่รอบห้ารอบแล้วนะ
จะมาสวัสดีตรงนี้กันเยอะมากแล้วหลายคันเนาะกับโครงการนี้ก็คือโปรเจกต์
ครับ
60 คันนะคะ ที่
ใช่
บริษัท Next Transport เนาะได้เข้าร่วมกับแมคโครเนาะตรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้คุณเนคินนะคะ เป็นเจ้าของรถคันนี้ที่จะมาวิ่งงานร่วมกับเราเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
ก็ดีครับ
จะดี
จะบอกว่ารู้สึกร้อนนะ
<laughs> ก็ดีก็ดี
รู้สึกร้อนเพราะอากาศจะร้อนหน่อยวันนี้
ก็ดีโปรโมชั่นนี้ซื้อรถพร้อมงานนี่เป็นไงพี่ซีทำงานโอเคดีไหม
ดีครับไวดีครับ
ไวดีดูแลเราดีด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนแรกรู้สึกกังวลไหมตอนซื้อรถว่าเอ๊ะเราซื้อรถแล้วจะได้งานจริงหรือเปล่าอะไร
อืม
ใช่ครับกังวลอยู่ตอนแรก
อ๋อครับ
แต่วันนี้ก็แอบยังมีพ่อก็ยังแอบมีกังวลอยู่นิดนึงพี่ซีก็เลยสร้างความมั่นใจไปให้นิดนึงว่าไม่ต้องห่วงคุณแบงค์เนี่ยอยู่
ครับ
ในส่วนของตัวโลจิสติกเนี่ยก็ประมาณเกือบ3
ครับ
ปีกว่าแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เข้าไปดูใน YouTube ได้ผมแอบเข้าไปดูคุณแบงค์
ใช่ ใช่
เมื่อ
อืม
ครับผมใช่
วานผมว่ามันก็ขึ้นของผมอยู่เมื่อวาน
ถ้าเป็นแฟนกดไปแฟนพันธุ์แท้ได้เลย
สามารถกดติดตามได้เลย
นะคะแบงค์กระบะขนส่ง
ตามได้
ใช่ครับ
อ่า
โอเคเนาะ
แบงก์กระบะขนส่ง
เดี๋ยวก็จะมียุทธ
อ่า
กระบะขนส่งเป็นคู่แข่ง
เหมือนจะ ไอ้คุกนะ
อ่าใช่
<laughs> มาแข่งกันปีเข้ามาเลยเนาะโครงการนี้เราก็ใกล้เต็มแล้วนะคะ
สนุกสนุกครับ
ท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับโครงการนี้ก็ติดต่อหาพวกเราได้นะคะ อันนี้มาม่าซีอีสุเนาะ 0917466417 นะคะ อันนี้บางยงยุทธนะคะ
ใช่ครับ
ครับบางฝากเบอร์หน่อย
ครับของผมก็0919904196ครับ
อันนี้คุณฟิกค่ะ
พี่
ครับผมส่วนฟิกอีซูซูนะครับ
อีสุ
0909498218 นะครับผม
โอเค กับโปรโมชั่นดีๆก็รีบทักมาเนาะใกล้เต็มแล้วฝากคุณแบงค์ด้วยค่ะ
นะ ให้คุยกับคุณแบงค์หน่อย ครับ
ก็ในส่วนของผมก็แบงค์กระบะขนส่งครับ ก็ search เข้ามาได้ติดตาม ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับ อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องงาน แล้วก็ความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อย
ใช่
ที่คนทำงานขนส่งควรรู้
ป่ะ โคตรดีอ่ะพวกความรู้พวกนี้คุณแบงค์ทำ YouTube ไว้
ดีดีมาก
อืม
เพราะว่า
คือดีมาก
เป็นข้อมูลกับคนที่ทำงานนะ
ลองเลื่อนดู
อืม
ไม่ว่าจะเป็น rate ของน้ำมันค่าเที่ยวแล้วก็แบบ rate เขาเรียกว่าอะไรนะเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยเนาะแบงค์ก็อธิบายหมด
อืม ใช่ อธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดอยู่
ละเอียด ค่อนข้างละเอียดเลย
ครับ
อยากรู้อะไรก็เข้าไปดูเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะพาลูกค้าไปเซ็นสัญญาแล้วนะคะโอเคแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่จุดเดิมที่นี้อีก
ใช่
แต่อาจจะเปลี่ยนเวลา
หลายๆคันเลย อาจจะเปลี่ยนเวลาเนาะโอเค
ร้อนเหลือเกิน
ร้อนเหลือเกินนะคะช่วงนี้โอเคไปแล้วค่ะบ๊าย
ได้ครับผมสวัสดี
ครับผมครับ
บายค่
ครับ
สวัสดีครับ
ะ